กระโปรงพีทธรรมดาเราก็ว่ารีดยากแล้วใช่ปะแต่พอมาเจอกระโปรงพีทจีบกระทบอีกไม่รู้จะทำมาทำไมก็ไม่รู้แต่ว่าเวลาใส่แล้วมันสวยดีกระโปรงตัวนี้ไม่มีลูกค้ามาส่งหรอกค่ะของมินเองมินเห็นว่าจีบมันรีดยากดีมินก็เลยซื้อมาเพื่อที่จะเอามารีวิวให้กับ เอฟ ซี ของมินได้ดูกันค่ะว่าถ้าเกิดเจอกระโปรงแบบนี้แล้วเราจะมีวิธีการรีดยังไงพีทตัวนี้จะเป็นพีทจีบกระทบค่ะทำไมถึงเรียกพีทจีบกระทบเพราะว่าเวลาจีบของเขาเนี่ยค่ะมันจะเหมือนสองจีบเนี่ยมาชนกันค่ะก็เลยเรียกเป็นพีทจีบกระทบค่ะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันค่ะว่าจะมีวิธีการรีดยังไงจับตาดูไว้ให้ดีเลยนะคะ ปกติเนี่ยเวลาที่มินสอนมินจะให้รีดกระโปรงเนี่ยด้านในก่อนถูกไหมแต่อันเนี้ยมันถ้ารีดด้านในเรารีดไม่ได้เลยค่ะก็เลยจะต้องรีดด้านนอกเลยค่ะ วิธีการรีดก็คือเราดึงมาแบบนี้เลยนะอันนี้เป็นกระโปรงตัวยาวค่ะเราก็ให้ดึงมาแบบนี้เลยค่ะหลังจากนั้นเราก็ล็อกตำแหน่งของกระโปรงก่อนเลยค่ะ เราล็อกเอาไว้แล้วก็ทำตำหนิเอาไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวรีดไปรีดมาก็หลงอีกว่าเออรีดไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เนาะก็ล็อกไว้แบบนี้ก่อนเลยนะคะ หลังจากที่เรามาร์กจุดแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วให้เราจับทิวมาแบบนี้เลยค่ะใช้มือจับแบบนี้นะคะนี่ล็อกไปแบบนี้แล้วก็ดึงไปเลยค่ะดึงที่ช่วงหัวค่ะหลังจากนั้นเราดึงอีกจีบหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะจีบกระทบเนี้ยมันจะซ้อนกันสังเกตไหมคะนี่เห็นไหมมันจะซ้อนกันเลยค่ะดึงขึ้นไปค่ะแล้วก็ใช้มือของเราเนี่ยกรีดไปที่โคนของจีบค่ะลูดไปให้สุดปลายค่ะหลังจากนั้นเราก็ล็อกจีบมันจะเป็นจีบกระทบแล้วก็ซ้อนกันด้วยค่ะซ้อนเพื่อให้เกิดรอยของของจีบนั่นเองค่ะนี่แล้วเราก็ดันขึ้นไปแบบนี้ค่ะกดเอาไว้นะคะทำแบบนี้นะ แล้วก็ดึงขึ้นไปค่ะเห็นไหมพอดึงขึ้นไปปุ๊บเขาก็จะเป็นทิวจีบให้เรารีดได้ง่ายเลยค่ะ นะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะทำแบบนี้ไปเลยค่ะจนกว่าจะเต็มหน้าโต๊ะรีดผ้านะคะนี่ถ้าเราจับเป็นนะต่อให้จีบเนี่ยมันจะมายากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนเนี่ยเราก็รีดได้หมดเลยค่ะทุกเสื้อผ้าทุกดีไซน์นั่นแหละค่ะ โอเคเนี่ยค่อยๆทำแบบนี้ไปค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ค่อยๆยกตัวนี้ขึ้นไปนี่อันนี้คือวิธีการจับทรงของเสื้อผ้าค่ะก่อนการที่เราจะรีดนะเราจะต้องจับทรงของเสื้อผ้าให้ได้ก่อนค่ะและเราค่อยรีดมันจะได้ไม่มั่วค่ะแล้วเวลาเรารีดเนี่ยพอเราจับได้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่ท้อนั่นเองค่ะอันนี้คือวิธีการจับจับไปให้ตลอดเลยค่ะเห็นไหม เห็นไหมคะคือลักษณะการจับแล้วทีเนี้ยในส่วนที่เราจับเรียบร้อยแล้วอันเนี้ยพร้อมแล้วค่ะพร้อมที่จะรีดอัดจีบเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้แหละเราก็จะมารีดกันตัวนี้สำหรับกระโปรงอัดจีบตัวนี้มินจะใช้เป็นสเปรย์รีดผ้าเรียบค่ะเพราะว่ามันเป็นพีทค่ะแล้วก็มันเป็นเนื้ออ่อนมันเป็นผ้าผิวไหวค่ะมินต้องการจับจีบแล้วก็ต้องการความผิวไหวค่ะมินก็เลยใช้เป็นสเปรย์รีดผ้านั่นเองค่ะ ก็ให้ใช้วิธีการรีดแบบนี้นะคะ รอสักครู่ค่ะ ให้น้ำสเปรย์เนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อผ้านิดนึงค่ะ ทำแบบนี้เลย แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้เป็นไอน้ำพ่นลงไปค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครมีเตารีดธรรมดา ก็ใช้เตารีดธรรมดาพ่นลงไปได้เลยค่ะ อันนี้มันเป็นกระโปรงพีทนะคะ แล้วก็เป็นสีดำ มินก็จะใช้เป็น ผ้าเช็ดหน้าปิดทับก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะรีดไปเนาะ เพราะว่าจะช่วยทำให้ เขาไม่ขึ้นเงานั่นเองค่ะ ค่อยๆรีดแบบนี้ไปเลยค่ะ รีดง่ายค่ะ ถ้าเกิดว่าวัสดุและอุปกรณ์เราพร้อม และเราก็มีทักษะในการจับผ้าค่ะ ทีนี้การรีดกระโปรงพีทของเราต่อให้กระโปรงพีทเนี่ยจะรีดยากแค่ไหนเราก็รีดได้หมดค่ะ ให้ทำแบบนี้ไปเลยค่ะ ให้ตลอดนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้ช่วงนี้มันติดเข็มหมุดใช่ไหมคะ เรายังไม่ได้รีดก็ให้เราใช้วิธีการมาร์กตรงกลางค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ จีบเนี่ยเขาหลุดหนีไปนั่นเองค่ะให้ใช้วิธีการมาร์กแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยๆปล่อย เวลาปล่อยเข็มหมุดให้ปล่อยตรงกลางค่ะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยริมปุ๊บ ผ้ามันก็จะรูดไปเลยค่ะ ทีนี้ที่เราจับจีบเอาไว้เนี่ยมันก็จะทำยากค่ะ ก็ให้เราปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดไปเลยค่ะ อ่ะ จบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งทิว แล้วก็ทำแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always die, always die, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. Why we made the plan, we did not care. Was a mistake. Why I never saw it. Why we made the plan, we did not care. Was a mistake. Why I never saw it. Like a twist, oh, make a big mess, oh, like a twist, oh, make a big mess, oh, like a twist, oh, make a big mess, oh, like a twist,
กระโปรงของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นจีบด้วยแล้วก็ผิวไหวไม่แข็งทื่อจนเกินไปค่ะ ลองไปทำตามที่มินบอกให้ดูนะคะ